สวัสดีตอน2 ทุ่มค่ะทุกคนพี่แป้งชมมีของฟรีจะมาให้น้องๆทำอีกแล้วนั่นคือกระเป๋าแมวสีชมพูที่จะอยู่ด้านหลังของเรานั่นเองนะคะและเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นนะคะ ตอนนี้เหลือ 4,692 ชิ้นแล้วค่ะซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยใครที่อยากได้เดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งพอน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์แป้งชมก่อนที่จะไปดูคลิปกันด้วยนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้ามาให้น้องกดที่ตัวละครของตัวเองนะคะ จากนั้นให้น้องกด play ได้เลยแล้วกดสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นตรงนี้น้องๆกดปิดไปได้เลยค่ะ มาตรง ATM นะคะน้องๆจากนั้นธนาคารของเราจะขึ้นมาแล้วกดปุ่มนะคะ เพื่อทำการสร้าง tycoon นั่นเอง มาตรงนี้นะคะน้องๆจะมี quest บอกอยู่ว่าน้องๆต้องสร้าง tycoon อะไรบ้าง เช่นน้องๆต้องสร้างห้องครัวนะคะ สร้างห้อง music room นะคะ สร้างห้องน้ำสร้างห้องนอนนะคะจากนั้นสร้างห้อง craft ห้องปาร์ตี้แล้วก็สร้างสวนนั่นเอง และตรงนี้นะคะน้องๆจะบอกอยู่ว่าตอนนี้ของเหลือกี่ชิ้นแล้วบ้างน้องๆก็ทำไปแล้วก็ดูไปด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้คนเล่นน้อย ซึ่งการสร้าง tycoon ก็เหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆ คือการที่น้องๆมากดตังตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเหยียบปุ่มนะคะ เหมือนการสร้าง tycoon ทั่วๆไป ซึ่งน้องก็ต้องสร้างตามห้องห้องไปนะคะ ซึ่งห้องแรกที่เราจะต้องสร้างเนี่ยก็คือห้องครัวนั่นเองน้องๆก็ทำการสร้างไปเรื่อยๆพอน้องๆนะคะ สร้างห้องเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่าน้องๆเนี่ย complete นะคะ ซึ่งน้องก็ต้องไปสร้างห้องถัดไปต่อนะคะ ตอนนี้พี่แป้งยังสร้างห้องครัวอยู่นะคะพอน้องสร้างและเหยียบปุ่มเรื่อยๆจะขึ้น complete แบบนี้แปลว่าน้องๆเนี่ยปลดล็อกห้องครัวเสร็จแล้วน้องก็ต้องมาสร้างห้องที่2คือห้องเพลงห้องต่อไป ให้น้องนะคะเรียงตาม quest ตรงนี้ก็ได้เลยค่ะน้องๆแล้วน้องจะรู้ว่าน้องๆต้องสร้างอะไรต่อนั่นเองนะคะใครที่อยากได้ทำตอนนี้เลยนะ